Just bounce to this.
โอเคแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผมนิวผมในวันนี้ในการก็เกิร์ตี้นะครับ ผมคือจะมาทำภารกิจที่ ที่เท่าไหร่แล้ววะ part part หรอครับ part ที่สิบแปดนะครับผมโอเคมาทำภารกิจที่แม่น้ำแม่น้ำสักที่หนึ่งนะเจอพีทนั่งอยู่แล้วก็แสงแดดอันสว่างจ้านะฮะเราต้องมีแสงสว่าง boxing challenge นะครับการต่อยมวยอะไรสักอย่างครับ
So how do I do it, Pete? Do what? Beat those rich kids into submission. Well, what have you tried so far? Random violence, widespread destruction, gratuitous sadism. No, no, that's not gonna work. They get all that kind of stuff at home. Now what you gotta do is you gotta beat one of them publicly. You gotta prove to them you're better than their best man. Why don't you box that dumb jerk Biff? Not bad, Pete. Not bad at all. All right. See you around. Wait, Jimmy, can I come too? You know what? Don't worry about it.
เฮ้ยพีทมันจะไปด้วยอะพีทต่อยเป็นเหรอไม่ต้องไปหรอกมั้งให้จิมมี่คนหล่อโชว์ผิวดีกว่า มา ไปด้วยจักรยานคู่ใจนะจักรยานส่งของของเขานั่นเองนี่จิมมี่แม่เรียกไปส่งของอ๋อไม่ใช่ละ <laughs> เราไปไหนต่อวะอ๋อตรงไปเนี่ยลบแวบแวบรู้สึกจะมาที่ค่ายมวยนะผมว่าละว่า Boxing Day มันก็เอ้ยไม่ใช่ Boxing Day ดิ Boxing Challenge มันก็ต้องเกี่ยวกับการต่อยมวยอยู่แล้วเนี่ยไปเลย
You and me, Biff. You and me what?
Brief
You and me, the noble art of boxing.
ไอ้บีฟ
May the best man win. And then you little trust fund fairies will know what life is all about.
Anytime, Pauper. Of course. The best man always wins. Me. Come on. Afterwards, you can clean my shoes.
ใครจะขัดรองเท้าให้เธอเล่าไอ้บรีฟฉันไม่ขัดรองเท้าให้เธอหรอกนะมาต่อยมวยให้ได้รู้แล้วรู้รอดกันเถอะมาเลยไอ้บีฟเข้ามาทางไหนก็ต่อยได้มาไฟไฟโจ๊ะโจ๊ะอุ้ยอุ้ยมันโหดมันโหดมันโหดโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะหลบตรงไหนวะหลบตรงไหนวะหลบตรงไหนวะ
Go, Biff! I'm counting on you!
เฮียมันมันพิ้ววะเฮ้ยไอ้บีฟเฮ้ยเฮ้ยเออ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 เอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเคาน์เตอร์อ๋อ ultimate หลบเนี่ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยตัวคู่นี้สูสีมากนะอือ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 อัดเชือกไปเลยครับแต่อัดเชือกเลยครับจึ๊บจึ๊บจึ๊บอะไรอะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่าฮะฮะโอ้ยระฆังช่วยชีวิตไว้เพื่อนระฆังช่วยชีวิตมามาเข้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 ามา โจ๊ะโจ๊ะหลบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเออต่อยไม่โดนสักหมัดอะไรของเธอบิ๊บฮะไอ้บิ๊บเอ้ยมันต่อยโดนละ
So much better, you know?
อะไรจ๊ะเออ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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยหูโดนเต็มๆเลยเออเออน็อกไปซะน็อกไปซะน็อกไปซะ
I love
เออ เต็มข้อล่อเต็มแข้ง เอ้ยเดี๋ยวมันต่อยนี่หว่าไม่ใช่เตะขอโทษครับก็บินไปแล้ว
Who's the baddest? Me!
อ๋อ
Who's the toughest? Me! Who's the man? Me! Me, losers! Me! The champion!
ชนะทีได้ทีเอาใหญ่นะผม
Number one! I killed the best!
อู้ถีบตูดด้วยเป็นไงล่ะ
I will beat the rest! Yeah,
What have we got here?
the
That poor kid just beat up Biff.
That's right. Yeah, you didn't think I could do it, did you?
He's our new champion. What? He is the new champion.
That's right. Yeah, come on! Come on, man! Woo!
You disgust me! Oh. It takes more than victory to become a champion. It takes breeding and nepotism and snobbery. You filthy Democrat! Gentlemen, are we going to let some gutter snipe come in and beat up our friend Biff? No!
อือหือ
Then what are we going to do? Beat him back to the ghetto! Yeah!
เอาเว้ยมันหมาหมู่อะครับแพ้แล้วก็ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ครับ
You guys suck.
มาแล้วครับนี่การกระโดดเชือกของเขาที่สุดยอดจริงๆครับกระโดดเชือกเมื่อกี้ก็น่าจะขาขาหักไม่ใช่ขาขาเจ็บ เมื่อกี้มันมีคนปาไข่แล้วใส่หลังเพื่อนนะครับ ปาไข่ใส่พวกตัวเองกันเหรอเฮ้ยสาย snipe สาย snipe ผมไม่ชอบนะ เออมันชอบปาซุ่มอืออือลงไป ก็คือเอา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 อะไรวะเฮ้ยคว่องเหรอจับต่อไข่แม่งเลยล่วงอะไรอะไรสาย snipe เหรอต่อไข่ดิครับต่อไข่ โอ้ชิวๆอะ ใช้อาวุธมั้งเนี่ย นี่ได้มาใหม่ได้มาใหม่นะวิวัฒนาการนะ ดูดูสังเกตดูครับมันจะมีวัฒนาการมาใหม่ดูอลังการขนาดไหนที่ยิงของผมแหมสุดยอดจริงๆให้ดีเอาใช้หมัดดีกว่านะหมัดมันกว่า
You pathetic wretch, hiding behind your friends.
I'm leveraging the assets I have and you don't.
อะไรวะ
Friends.
Just shut up, Darby.
Here's some more tactics for you.
มันเกิดอะไรขึ้น เอ้าว่ามันเจอบอสเลยเหรอ เออจะจัดการพวกลูกสมุนกระจอกกระแจกก่อนนะฮะ อุ้ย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  เฮ้ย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 โอ้โหมันผิวมันผิวโอ้โห เฮ้ยจัดการลูกสมุนก่อนดิเดี๋ยวค่อยเจอกันเราอะเฮ้ย อือ เฮ้ยมันวิ่งไล่เลยอะเอออะไรจ๊ะเออเออโอ้โหจะตายแล้วจะตายแล้วไม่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  ไม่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 เออเออได้กินได้กินเฮ้ยเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อยเอ้านี่มันศพหรือเปล่า เอา เอา
Give me a
เอาบั๊กเหรอ เอ้าอ๋อมันกลับขึ้นมาฟื้นมีชีวิตต่อไอ้ไอ้บ้าเอ้ย อืออืออือเอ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 อ นี่จัดการลูกสมุนตัวน้อยของเธอกันดิ เออถุยน้ำลายใส่แม่งเลยมันไส้ อือ โอ้โหมันโหดว่ะ โอ้แล้วมันมีเรียกลูกสมุนได้เรื่อยๆด้วยเนี่ย ชิบหายละเจองานยากว่ะ
You are thrashing the old-fashioned way.
อือ อือ สู้ตัวตัวดิเพื่อน นายอย่าใช้ลูกสมุนสิ โอ้ดูดิมันตุ๊ดแต่วิ่งหนีวิ่งหนีอ่ะ โอ้ยคอมโบมันโหดมากครับ โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวแล้วเออลูกสมุนแม่งเยอะชิบหายเลย เออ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 มันต้องอย่างนี้มันต้องใช้ลูกสมุนดิเพื่อน โอ้ย โอ้ยตุ๊ดตุ๊ดโอ้ยอะไรวะวิ่งหนีอย่างเดียวเลย ผมที่ใช้อาวุธเลยครับ เฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นโอ้ยโอ้ยเหม็นเหม็นเหม็นโอ้ อืออือขอพลังหน่อยเออนั่นแหละอะไรใครจะมาปาไข่ไม่เล่นเว้ย อือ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 เหม็นไปดิเหม็นไปดิเหม็นไปดิ เอาต่อยดิไม่ต่อยอะไม่ยืนเหม็นกันอยู่ได้เออ เออเออเออไอหมาหัวเน่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยนกด้วยเอ้ยซ้ำซ้ำอือปลาไว้อะไรแกศพด้วยนะครับ อะไรล่ะยืนยืนปลาไข่เออสายซุ่มสายซุ่มเหรออ่าสายซุ่มเหรอ จบแล้วหมดแล้ว มีอีกเหรอ เอ้ หมาหมู่ก็ไม่หวั่นบอกเลย
Who's the boss now? I can't hear you, rich kids. Who's the boss now, my waspy little friend? Uh, Answer the question.
You are.
Louder!
You are.
Good. Uh, That's right. Me. Now you girls learn to play nice, you understand?
คือเราจัดการบอสของมันได้แล้วนะ ตอนนี้ผมก็ไม่ถูกกับเด็กรวยเป็นที่เรียบร้อยฮะ
Now, Darwin is really stupid, clever, and rich.
เอ้า เอาคือ chapter ที่สามแล้วเหรอครับ
So it will surprise none of you to discover in a future life, he'll end up in Congress.
ว้า ว chapter ที่สาม นี่รู้สึกจะเป็น คนคริสต์มาสเห รอคริสต์มาสคริสต์มาส
But this is my story, not his.
นะฮะ
With the trust fund babies under control, it's time to turn my attention to their sworn enemies, those greaseball kids.
คริสต์มาสก็จะ มีซานตาคลอส นะฮะ แน่นอนครับไม่ต้องมีภารกิจเกี่ยว กับซานตาคลอสแน่นอนครับผมมั่นใจ โอ้ เย้ โอ้มันคริสต์มาสจริงๆด้วยนะผม โอ้ถึงคริสต์มาสแล้ว เย้ น่าจะมีของขวัญนะฮะ มีภารกิจอะไรอย่างงี้มีของคนของขวัญแจกให้ผมบ้างอะ โอเคแล้วถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม Say goodbye ครับ บ๊ายบาย